มายังปั๊บฮัลโหล <laughs> อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคน นี่คือ อีซ้าย Studio ครับ เราอยู่กับคุยกันก่อนบายจัดกันไปครับวันนี้หลังจากอ่าใช้คำว่าผ่านช่วงช่วงวะ <laughs> ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ไม่มีเรื่องให้รอนะ พอดีว่าโค้ชทีมได้เสมอ <laughs> แม่ถ้าแพ้นี่เรียบร้อยครับ แต่สุดท้ายมันแหมผลมันแบบ คือจะบอกว่า happy ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝั่งซ้ายเพื่อนฝั่งขวาหรือเพื่อนที่อยู่บน <laughs> เพื่อนที่อยู่ล่างครับ มันเลยค่อนข้างสมานฉันท์ครับนะ ก็ถือว่าผ่านกันไปเรียบร้อยครับกับพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์ช่วงกลางสัปดาห์เหมือนเดิมครับกับฟุตบอลยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกค่ำคืนนี้มีบรรยายสดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคู่บรรยายสดคู่ไหนก่อนเกมสภาพความพร้อมของแต่ละทีมเป็นยังไงบ้างจัดไปเช่นเคยนะครับผม โปรดีจัดไปครับสำหรับสาวกสาย YouTube Premium ครับ โปรโมชั่นดีๆช่วงนี้นะครับ เริ่มต้นเพียง สิบสี่ บาท หรือรายเดือนเพียง ห้าสิบเก้า บาทนะ มีทั้ง YouTube แล้วก็ Netflix นะครับ ฐานลูกค้ามีมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนครับ และที่สำคัญมีการต่ออายุการใช้งานแบบอัตโนมัติ สามารถรับชมได้ทั้งโทรศัพท์มือถือ หรือแม้กระทั่งทีวีครับ ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถแอดไลน์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอมาได้เลยนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ คู่ที่บรรยายสดเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยคือคู่ตีสามครับลิเวอร์พูลเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่เป็นคู่ที่เอาจริงๆก็ถือว่ามีใครๆหลายๆคนจับตานะ แล้วลิเวอร์พูลในช่วงนี้ผลงานค่อนข้างดีครับ เจอกับเลเวอร์ที่ <laughs> ฤดูกาลนี้กับฤดูกาลที่แล้วนี่ผลงานต่างกันเยอะครับ ฤดูกาลนี้เลเวอร์นี่หืดนี่ขึ้นคอแทบจะทุกนัดเลยครับ ส่วนในช่วงอ่า เที่ยงคืน สี่สิบห้า เนี่ย ตามจริงมันมี สอง คู่ น่าจะได้นั่งดู พี เอส วี Eindhoven กับคิโรนาอยู่นะแต่ พี เอส วี Eindhoven ก่อน แล้วก็ยาวไปเลยนะครับ หน้าปกเนี่ยน่าจะเป็นของทางลิเวอร์พูลครับ ส่วนในช่วงตีสามเนี่ย คู่ใหญ่ๆ เจอกันเยอะเลย คู่ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อ่าหลักๆ คู่บรรยายสดเราลิเวอร์เรเวอร์นะ และอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับ New Manager ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แต่ยังคุมที่สปอร์ติ้งลิสบอนอยู่เปิดบ้านเจอแมนซิตี้ครับ แล้วก็ราชันชุดขาวเจอกับทาง เอ ซี มิลานครับ เราเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับ เอาหลักๆกันเลยของเราณเวลานี้ก็คือลิเวอร์พูลครับ ต้องใช้คำว่า อ้าว รูปใหญ่แท้ลิเวอร์พูลพวกเขาเองเปิดบ้านเจอกับทางเรเวอร์คูเซ่นคือสถิติการเจอกันทั้งสองทีมเนี่ย เอาจริงๆไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรมากครับ เพราะว่าเจอกันล่าสุดนู่นก็ต้องปี สองพันสิบสอง เลยครับ แล้วลิเวอร์พูลเองก็สามารถชนะในนัดนั้นได้ แต่ด้วยมันยาวไปแล้วไม่เกี่ยวแล้วเนาะ เอาสถานการณ์ในปัจจุบันดีกว่า สถานการณ์ในปัจจุบันเองก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์เองเนี่ยผลงานในลีกเอง หรือแม้กระทั่งบอลถ้วยพวกเขาต้องใช้คำว่าค่อนข้างดีเลยนะฟอร์มล่าสุดเนี่ยสามารถพลิกนรกชนะไบรตันด้วยความนิ่งและเยือกเย็นนะ <laughs> เจอไบรตันสองนัดถูกไหมก่อนหน้านี้เสมออาร์เซนอลได้และสถิติของพวกเขาแปดนัดหลังสุดไม่นับนัดที่เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ พวกเขาชนะ รวดนะครับ ต้องใช้คำว่าชนะรวดชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง ถือว่าผลงานของทางหงแดงลิเวอร์พูลนี่เยี่ยมยอดเลยครับ ส่วนของทางเลเวอร์คูเซ่นฤดูกาลนี้มีปัญหาครับเลเวอร์คูเซ่นเอง พวกเขาไม่แพ้ก็จริงครับสิบนัดหลังสุดไม่แพ้เลย แต่เป็นการชนะ ห้า เสมอ ห้า ถือว่าเป็นอะไรที่โอ้น่าสนใจครับในฤดูกาลนี้นัดที่พวกเขาเสมอก็คือล่าสุดเสมอให้กับสตุตการ์ดก่อนหน้านี้เสมอให้กับวันเดอร์เบเมนเสมอให้กับฮอตเซนเคลน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็เสมอกับบาเยิร์นมิวนิกซึ่ง คือแล้วในบอลถ้วยอ่ะล่าสุดไปเยือนทีมจากฝรั่งเศสอย่างแบรนด์ก็เสมอครับโอ้โหกลายเป็นว่าเลเวอร์คูเซ่นฤดูกาลนี้นี่มีปัญหาครับทั้งๆที่ตัวผู้เล่นของทางเลเวอร์คูเซ่นเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแทบจะไม่ค่อยเสียผู้เล่นตัวสำคัญเลยครับแต่รูปแบบของเลเวอร์คูเซ่นเองมันเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มจับทางง่ายการเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ยสภาพความพร้อมของทั้งสองทั้งสองทีมเลยเนี่ยลิเวอร์พูลเองยังขาดทางอาริซอนวิกเกอร์ฮาวิเอลเรียสเคียซ่ารวมถึงเดียโก้โชตาที่เหลือครบหมดนะซึ่งถามว่า มีผลไหมเอาจริงก็แทบจะไม่มีผลครับเพราะว่าชุดเจ็บเขาก็เจ็บมาสักพักหลายนัดแล้ว สามสี่ นัดแล้วก็ใช้ชุดนี้แหละส่วนของทางเลเวอร์คูเซ่นทีมเยือนเองตัวที่เจ็บเนี่ยหลักๆก็ยังมีทางอาอาเดรีตัวหนึ่งที่ที่ที่ใช้คำว่ามี Impact กับเกมหน่อยเพราะปกติริมเส้นจะเป็นแกแต่ในมานั่งสำรองที่ใช้ก่อนหน้านี้ก็เป็นโจนัสฮอปแมนก็ถือว่าถ้าในฤดูกาลปกติก็ช่วยได้ไม่ค่อยมีปัญหาครับการเจอกันลิเวอร์พูลเองจัด สี่ สาม สาม เหมือนเดิมไคเลเฮอร์เซนเตอร์ยังเป็นฟานไดโกนาเต้เองล่าสุดเนี่ย official ของทางสโมสรแจ้งว่าเช็คฟิตผ่านนะโอนาเต้น่าจะมีโอกาสได้ลงครับซ้ายล็อบโบขวาเทียนอเล็กซานเดอร์อาโนสามตัวกลางยืนพื้นเลยครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กาเวนเบิร์กโดมินิกบอสไลน์สามตัวหน้าก็เป็นซาร่าลุยดีอาร์ตแล้วก็ดาวินนูนเจสสอดแทรกด้วยกักโปโอ้โหและกักโปในช่วงหลังนี่ก็ต้องให้นะผลงานของคอดี้กักโปถือว่าค่อนข้างสม่ำเสมอเลยส่วนของทางเลเวอร์คูเซ่นเองลูกทีมของซาบี้อลอนโซก็จัด สี่ สาม เอ้ยเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูยังเป็นทางตัว อ่าลูคัสเฮรากี้เหมือนเดิมสามเซนเตอร์โจนาธานทา อ่าท็อปโซวาแล้วก็ฮินคาปรายถูกไหมสี่ตัวกลางก็ตัวหลักเลยครับอเล็กซิสกาเซียกานิชาก้ากิลมาโดเจเรมี่ฟิมปงฟอร์เรนเวสฮอปแมนวิกเตอร์โบนิเฟสซึ่งพอดูจากรายละเอียดของนักเตะและแผนการเล่นเนี่ยบอกเลยครับว่าโมเมนตัมเนี่ยไปทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลแน่นอนครับเหตุผลที่พูดอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะอย่าลืมว่าด้วยพื้นเพจะใช้คำว่าด้วยพื้นเพทีมจากอังกฤษเนี่ย เวลาเจอทีมที่ มีเขาเรียกว่ามีมีรูปแบบการเล่น ในระบบคล้ายๆฟุตบอล set up ไม่ใช่ฟุตบอล fast break ทีมจากอังกฤษเนี่ยรับมือค่อนข้างดี ต้องใช้คำว่าค่อนข้างดี เพราะว่าอย่าลืมว่าทีมจากอังกฤษหลายๆทีม โดยเฉพาะทีมชั้นนำเนี่ยจุดเด่นของทีมจากอังกฤษเลยคือการเปลี่ยนความผิดพลาดของฝั่งตรงข้ามเป็นข้อได้เปรียบและเป็นประตู ซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า อาทางเรเวอร์คูเซ่นเองเนี่ยปริมาณความผิดพลาดในการเซตบอล ปริมาณการผิดพลาดในการต่อบอลแบบ box to box ในแผงมิดฟิลด์หรือแม้กระทั่งจังหวะขึ้นบอล fast break เนี่ย มีปัญหาค่อนข้างเยอะ การขึ้นบอลของกิลมาโด การเติมของเจเรฟี่อาเจเรมี่ฟิมปง การเล่นบอลในพื้นที่แคบๆของฟลอเรียนเบียสในช่วงหลังมีความผิดพลาดค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะเลยครับ ถ้าเทียบจากฤดูกาลที่แล้วนะ ความแน่นอนในการต่อบอลของทางเลเวอร์คูเซ่นในช่วง สิบ นัดที่ผ่านมามันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองถึงห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยล่อ เจ็ดสิบ กว่านะ คือถ้าคุณเซตบอลได้แค่ ห้าสิบ กว่า แล้วเจอทีมที่เล่น สี่สามสาม แล้ว fast break ดีๆ ที่พูดถึงนั่นคือลิเวอร์พูล โอกาสที่เจ้าบ้านจะได้ประตูหรือแม้กระทั่งคุมจังหวะของเกม คือมันจะเป็นบอลสองหน้าเลย ด้วยความที่ว่าเลเวอร์คูเซ่นเป็นฟุตบอลเยอรมนีก็จริงครับ มีการขึ้นบอลจากริมเส้นดุก็จริงนะครับ แต่จุดบอดของทางเลเวอร์คูเซ่นในช่วงหลังที่เห็นได้ค่อนข้างบ่อยคือการยืนหลังสามของทั้งทา ท็อปโซบา ฮินคาพาย ลองจินตนาการครับว่าถ้า สาม ตัวนี้ต้องรับมือกับเกม fast break ของรุยดีอาร์ต ดาวินนูนเยส หรือโมฮัมเหม็ดซาร่าเหตุผลที่พูดว่าทำไม สาม ตัวนี้จะชนกับ สาม เซนเตอร์ เพราะเลเวอร์คูเซ่นใช้วิธีดันอเล็กซิสอเล็กกิลมาโด ดันฟิมปง ดันกานิชาก้า หรืออเล็กกาเซีย ลายการเซตของพวกเขาอยู่กลางสนาม คือกาซาก้ากับกาเซียเนี่ยยืนแม่งแทบจะค้ำกลางสนามเลย แล้วฟิมปงกับไอ้กิลมาโดมันไม่ต่ำกว่ามิดฟิลด์ตัวรับอยู่แล้ว นั่นแหละครับคือจุดที่ที่ต้องดูว่าถ้าเป็นแผนแบบนี้จริงๆ โอกาสที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลจะเล่นตามเกมของพวกเขาเองนะเน้นเลยครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยอาร์เนอร์สล็อตเองเนี่ยเรื่องความนิ่งกับความเขี้ยวเนี่ยในหลายๆนัดเนี่ยเราเห็นเลยครับว่าไม่เป็นสองรองใคร ถ้าอาร์เนอร์สล็อตแค่ทำตามเกม ไม่ต้องไปฝืนจังหวะครับเลเวอร์จะต่อให้เลเวอร์ต่อ แล้วเก็บจังหวะที่พวกเขาถนัดเล่นจากรับเปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้เร็ว แก้ปัญหา เคลียร์บอลจังหวะที่ผิดพลาดให้เร็ว โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้ประตูจากลูกสนามนี้มีสูง มีสูงมากครับ คือถ้าเลเวอร์จับหลังสามเหมือนเดิมนะ แล้วก็ซาบี้อลอนโซแกไม่เคยเปลี่ยนแผนด้วยเรื่องของเรื่องนะ คู่นี้โดยส่วนตัวยังมองว่าเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับ เหนือกว่าเรเวอร์คูเซ่นประมาณครึ่งช่วงตัว โอกาสที่จะยิงลักษณะแบบ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง มีสูงครับบอลเปิดหน้าอยู่แล้วนะด้วยด้วยด้วยสไตล์การเล่นเนี่ยลิเวอร์เขาไม่รับแบบรับ รับลึกอยู่แล้ว สี่ สาม สาม อ่ะถูกไหมด้วยสไตล์ฟุตบอลลิเวอร์เขาไม่รับลึกอยู่แล้วครับแผงหน้ามันกดอยู่แล้วส่วนของเลเวอร์คูเซ่นเองก็เหมือนกันครับด้วยเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง เนี่ย ตัวเส้นน่ะยังไงมันก็ต้องเติมมันเป็นธรรมชาติของแผนเลยเพราะอย่าลืมว่าการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง เนี่ยแบ็กซ้ายขวาของคุณมันจะไม่ใช่แบ็กมันจะคือวิงธรรมชาติครับนั่นหมายความว่าเกมบุกเขาจะจัดแต่เกมรับเนี่ยแหละจะเป็นปัญหานะคู่นี้ยังโดยส่วนตัวยังมองว่าเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับน่าจะสามารถเก็บชัยชนะไว้ได้นะครับแล้วยังเป็นผลงานที่สุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วน่าอิจฉาต่อไปนะนะสำหรับจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกครับส่วนคู่ต่อไปครับที่เตะในช่วงเวลาเดียวกันราชันชุดขาวนะเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านเจอกับทาง เอซีมิลานก็ต้องยอมรับว่าพอเป็นฟุตบอลสเปนกับอิตาลีเนี่ยมันมันจะจะพูดว่ายังไงเดียคือมันค่อนข้างชัดเจนครับคือมาดริดเองนั้นล่าสุดเองก่อนหน้านี้พวกเขาพ่ายให้กับบาร์เซโลนาไป สี่ศูนย์ ก็จริงแต่ผลงานก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยที่สามารถชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ ห้าสอง หรือในลีกเองก็สามารถเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องนะส่วน เอซีมิลานก่อนหน้านี้พวกเขาแพ้นาโปลีไปแต่ กลับมาชนะมอนซาได้ผลงานในลีกก็ถือว่ายังครึ่งครึ่งกลางๆครับตัวผู้เล่นของทาง เอซีมิลานเองเนี่ยในช่วงหลังก็ต้องยอมรับเลยครับว่าด้วยความที่ว่าพอมันเป็นฟุตบอลอิตาลีรูปแบบการเล่นของฟุตบอลอิตาลีเนี่ยมันมันมันมีความฉาบฉวยแล้วเจอเรอัลมาดริดในเวอร์ชั่นที่ต้องยอมรับว่าช่วงหลังเนี่ยมัน แทบจะเขาเรียกว่าอะไรปลดล็อกรูปแบบฉาบฉวยทิ้งไปเลยครับมาดริดในช่วงหลังเนี่ยการได้มาของทางคิเลียนเอ็มบัปเป้การเซตบอลของจูดเบลลิงแฮมที่ในช่วงหลังเองต้องยอมรับว่าจูดเนี่ยหายไปค่อนข้างบ่อยวินิซิอุสจูเนียร์กลับมาสามตัวกลางอย่างชูอาเมนี่เฟอร์ริโกบาบาเด้หรือแม่ลูก้าโมริตแต่ปัญหาของมาดริดเนี่ยมันมีอยู่แค่เซตเดียวก็คือกองหลังแหละเพราะว่าพอไม่ใช่คาบาคาวเนี่ยเอาเป็นทางลูคัสวัสเกตมาเนี่ยเราต้องยอมรับเลยครับว่าคาบาคาวไม่ใช่แค่รับดีแต่จังหวะเติมจังหวะให้บอลจังหวะสอดขึ้นไปเขามีมิติของฟุตบอลที่ค่อนข้างครบเครื่องพอพอคาบาคาวเองเจ็บยาวๆแบบนี้ลูคัสวัสเกตก็ได้โอกาสแล้วอย่าลืมว่าลูคัสวัสเกตวันนี้เองเนี่ยถ้าเหม่อเนี่ยอันตรายเพราะว่าเอซีมิลานริมเส้นฝั่งซ้ายของเขาคือราฟาเอลเรอัลมิดฟิลด์ตัวกลางของทางอาเอซีมิลานก็ยังใช้น่าจะเป็นทางยูฟูโฟนากับรูเบนโรตาชิกเหมือนเดิมครับคริสเตียนพูลิสิตหน้าเป้าเป็นอัลวาโรมอราตาซึ่งพอพอดูจากรายชื่อเนี่ยต้องยอมรับว่ามีดีกันคนละอย่างราชันชุดขาวได้เล่นในบ้านครับสภาพทีมในผังเขาเรียกว่าผังเกมรุกและแผงมิดฟิลด์ต้องใช้คำว่าแน่นปักดุยแต่ปัญหาคือการเสียประตูง่ายแค่นั้นเลยส่วนของทาง เอซีมิลานด้วย character ของฟุตบอลอิตาลีเล่นความสามารถเฉพาะตัวเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากจังหวะเขาเรียกว่า มารุมมาตุ้ม พอพอสองสไตล์นี้มาเจอกันเนี่ย ฟุตบอลเนี่ยอยู่ที่ลูกแรกเลย ถ้าเรอัลมาดริดขึ้นนำได้เกมจบเลยครับเรอัลมาดริดจะคุมจังหวะทุกอย่างได้ ด้วยง่ายๆ เพราะมาดริดเองเขายืนมิดฟิลด์ตัวต่ำสามตัวบาลบาเดชัวเมนี่ลูก้าโมริชทุกวันนี้ยืนเป็นเบอร์ หก หมดเลยนะ ปล่อยจูดเล่นครึ่งเบอร์ แปด เบอร์ สิบ อยู่คนเดียว สังเกตว่ามาดริดเอง คุมจังหวะระยะ สี่สิบ หลาหน้ากรอบเขตโทษตัวเองค่อนข้างเยอะ พอคุมจังหวะแบบนั้นเยอะเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะไม่ค่อยชอบ เพราะอะไร เพราะหลบหนึ่งคุณจะเจอตัวสองหลบหนึ่งคุณจะเจอตัวสองตลอดเวลา ไอ้ตัวที่ต้องเลี้ยงบ่อยๆเนี่ยและเสือกเป็นตัวเด่นของเขาอย่างราฟาเอลเรอัลเนี่ย อันนี้น่าสนใจ น่าสนใจครับ ส่วนเกมบุกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ จูดเบลลิงแฮม เวเนซิอุสจูเนียร์ คีเลียน เอ็มบัปเป้ คือถ้าปล่อย คือถ้าเอซีมิลานเขาเรียกว่ามิดฟิลด์ตัวกลางคุมไม่ดี ปล่อยให้ไปเจอกับแผง back four ไส้แตก เพราะเอซีมิลานเองพวกแบ็กอ่าเตโอเอร์นันเดสโอเคถามว่าดีไหมใช้ได้ครับ แต่เตโอในช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าแบ็คขวาอย่างตัวเอเมอร์สันโรยัลที่เคยเล่นที่สเปอร์เรารู้อยู่แล้วครับตัวนี้เนี่ยหายห่วงนะ คู่เซนเตอร์เองทั้งปาร์ลูบิกกับทางโตโมริเองก็ไม่ใช่คู่เซนเตอร์ที่ เขาเรียกว่าครบเครื่องขนาดนั้นอะมันคือคือเหมือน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 ทางไอโทโมริเอง หรือแม้กระทั่งปาร์โลวิกเนี่ยมันเป็นเซนเตอร์ระดับครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะจะแข็งก็ไม่แข็งเลย จะเร็วก็ไม่เร็วเลย เออ มันเลยกลายเป็นว่าพอมันมาเล่นคู่กันเนี่ย มันยังขาดสมดุลอยู่ครับ มีแต่ไม้ไม่ยองแหละ ผู้รักษาประตูของเอซีมิลานที่ผลงานค่อนข้างดีนะ คู่นี้ก็ยังมองว่าเจ้าบ้านครับ มาดริดเองดูดีกว่านะ น่าจะสามารถชนะได้แล้วถ้า ไม่เหนือบ่ากว่าแรงผมว่ายิงเยอะด้วยนะ โดยส่วนตัวผมว่ามาดริดเองเนี่ย ถ้าเม็ดแรกเป็นของมาดริดเนี่ยโอกาสที่จะยิงระดับ สอง ลูก สาม ลูกก็เกิดขึ้นได้ครับ เพราะเอซีมิลานเนี่ยในหลาย ๆ นัด เอาไม่ต้องอะไรมาก ดูนัดถ้วยล่าสุดที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย มันเห็นได้ชัดเลยครับว่าฟุตบอลพอไม่ได้เปรียบเอซีมิลานไปไม่เป็นเลย คือกลายเป็นว่าเป็นทีมที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นภายใต้สภาวะความกดดันไม่ค่อยดีนะ ถ้าเทียบกับประสบการณ์ของมาดริดนะครับนะก็ถือว่าเตะช่วงเวลาเดียวกันเลยตีสามส่วนคู่ที่ สาม ครับที่ เตะในช่วงเวลาเดียวกัน Sporting ลิสบอน นะเจอกับแมนซิตี้เอาจริงๆก่อนหน้านี้ถ้าถ้าไม่ใช่เพราะว่าผู้จัดการทีมของทาง Sporting ลิสบอนเองต้องย้ายมาอยู่แมนยูเนี่ยคู่นี้ก็ตามจริงก็แทบจะไม่ใช้คำว่าจะบอกว่าไม่น่าสนใจก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าคือซิตี้เองนัดล่าสุดนะพวกเขาพ่ายให้กับ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธมาในพรีเมียร์ลีกตอนนี้อยู่อันดับสองครับแล้วก่อนหน้านั้นบอลถ้วยซิตี้แพ้สเปอร์อีกคือกลายเป็นว่าคือต้องสงสารลิสบอนเลยแหละเพราะลิสบอนเองจะเป็นที่รองรับแต่ลิสบอนเองอ่ะกุมความได้เปรียบตรงที่ว่าลิสบอนได้เล่นในบ้านนะครับแล้วการเจอกันของทางอาโมริมเองเนี่ยกับทางเป๊ป กัวร์ดิโอลาเนี่ยต้องยอมรับว่าคือถ้าเราไม่เอาสถิติการพ่ายแพ้ในนัดที่ผ่านมาเอาแค่ตัวตำแหน่งแล้วก็ รูปแบบการเล่นเนี่ยก็ยังเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ที่ดูดีกว่าทางสปอร์ติ้งลิสบอนคือสปอร์ติ้งลิสบอนเองใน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 ยุคนี้เนี่ยอาโมริมเองแกใช้หลังสาม แล้วก็ ต้องยอมรับเลยว่าสถิติทีมเล่นหลังสามเจอซิตี้ไม่ดีเลยง่ายสุดเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าทีมไหนยังไม่เคยเจอซิตี้หรือไม่ได้เล่นกับซิตี้บ่อยสิ่งแรกที่จะเจอแล้วก็มีปัญหาแน่นอนคือการรับมือกับเกมจากแผงมิดฟิลด์ของซิตี้ที่มันหลากหลายซะเหลือเกินคือถ้าทีมไหนเคยเล่นเนี่ยเราจะรู้ว่าอ่ะเฮ้ยเราเคยเล่นแล้วเรารู้แล้วจังหวะวิ่งเป็นไงเราต้องวางแผนอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าเพิ่งเคยเจอกันเนี่ย ไม่ค่อยผ่านนะซิตี้เองด้วยด้วยรูปแบบการเล่นของเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่แผงมิดฟิลด์มันจะกดฝั่งตรงข้ามค่อนข้างเยอะแล้วตัวอื่นๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่ดีแต่ถ้าวันไหนมันมามันมาเป็นชุดไม่ว่าจะเป็นฮาแลนด์แบร์นาโดซิลวากุนโดกันโฟเดนโควาซิตหรือแม้กระทั่งมาติอัสนุนเยสครับถือถือว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนี่ท้าทายนะเพราะว่าของลิสบอนเองตามจริง ไอตัวผู้เล่นที่เป็นเขาเรียกว่าหลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่แต่ลิสบอนเล่นเกมสวนดีแต่อย่าลืมนะครับว่าเกมสวนของสปอร์ติ้งลิสบอนเองเนี่ยมันไม่ใช่สวนธรรมชาติเหมือนพวกทีมที่เล่น สี่ สี่ สอง หรือทีมที่เล่น อ่า สี่ สาม สาม เหตุผลที่พูดอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะสปอร์ติ้งพอเล่นหลังสามเนี่ย การเล่นหลังสามแล้วเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางสี่ตัวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนดาบสองคมคมแรกคือถ้าคุณครองบอลไม่ได้ โอกาสที่จะโดนกดให้วิงซ้ายขวาไม่มีพื้นที่ขึ้นเนี่ย หรือวิงซ้ายฝาซ้ายฝา <laughs> ซ้ายขวาขึ้นได้ทีละตัวมีสูง นั่นแหละคือคือปัญหาเพราะเพราะว่าพอคุณเล่นหลังสามมิดฟิลด์ตัวกลางคุณจะมีสี่ตัวคุณต้องครองบอลเหนือกว่าเขานะถ้าครองเหนือไม่ได้เนี่ยมันจะย้อนแย้งทันทีครับคือพยายามเล่นแผนที่คุมจังหวะแต่สุดท้ายฝั่งตรงข้ามคุมจังหวะอันนี้น่าสนใจส่วนการขึ้นบอลของทาง Sporting Lisbon เองไม่ว่าจะเป็นทั้งอ่ะฟรานซิสโกจินคาวเปโดกาวาเลสหรือแม้กระทั่งหน้าเป้าอย่างตัววิกเตอร์เองเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยครับว่าด้วยสไตล์การเล่นของพวกเขาเนี่ยมันภาษาชาวบ้านคือมันมาทีละตัวเข้าใจความหมายใช่ไหมพอพอคุณเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางสี่ตัวพวกอ่าเซตที่เป็นโมริตะพวกควินด้าหรือแม้กระทั่งริมเส้นฝั่งซ้ายอย่างเกนนี่คาตาโมเองเนี่ยคือคือมันไม่ใช่ตำแหน่งที่พอเพื่อนเติมและไอ้นี่วิ่งเติมซ้อน เข้าใจความหมายใช่ไหมคือพอเพื่อนหลุดไอ้นี่จะหลุดซ้อนพยายามจังหวะคือลิสบอนเองจะคุมจังหวะแบบนั้นไม่ค่อยได้ด้วยด้วยสไตล์การเล่นและรูปแบบของแผนการเล่นของอโมริมเองนะแต่ถ้าโอโมริมครองบอลได้เนี่ยซิตี้มีหนาวนะเหตุผลง่ายๆเลยครับเพราะว่าริมเส้นซ้ายขวาของเขาจะกดให้แบ็กซ้ายแบ็กขวาของซิตี้ดันสูงไม่ได้นะแต่ปัญหายังหาทีมที่ครองบอลเหนือกว่าซิตี้ไม่ได้แค่นั้นเองครับนะครับคู่นี้ก็ยังมองว่ากลายเป็นว่าทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยส่วนตัวนะผมว่า น่าจะเก็บ สาม คะแนนได้ครับกับบอลถ้วย คือบอลถ้วยเอาจริงๆนะไม่ค่อยห่วงซิตี้เหตุผลง่ายๆเลยครับเพราะว่าถ้าไม่ใช่ทีมที่เคยเล่นกับซิตี้เนี่ยรับมือซิตี้ยากเหตุผลเพราะว่าด้วยเปอร์เซ็นต์การครองบอลรูปแบบการเข้าทำและความเขี้ยวในระบบเนี่ยคือ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย พูดง่ายๆว่าพวกสายโต้กลับเร็วคุณต้องมีเซอร์ไพรส์อ่าต้องมีเซอร์ไพรส์ถ้าถ้านำก่อน แล้วมือเล่นเหมือน เอ เอฟ ซี บอร์นมัธนัดที่ผ่านมานำให้ได้ก่อนเก็บจังหวะจากความผิดพลาดของซิตี้ให้ได้ก่อนแล้วนำก่อนแล้วคุมเกมรับแน่นๆรอสวนอย่างเดียวเล่นอย่างมีระเบียบวินัยแบบนั้นนะได้แต่ถ้าด้วย character ของบอลโปรตุเกสอะ สปอร์ติ้งเองเหนื่อย <laughs> โดยส่วนตัวเหนื่อยนะคู่นี้ก็ยังมองว่าซิตี้น่าจะสามารถผ่านได้นะครับส่วนคู่อื่นๆเดี๋ยวเราไปค่อยวิเคราะห์กันดูตัวผู้เล่นตอนเริ่มเกมนะเดี๋ยววันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกน่าจะเริ่มเข้ารายการตั้งแต่ช่วงอ่าตีหนึ่งเลยตัวคู่ พี เอส วี ไอ เอลเฟนก่อนแล้วก็ยาวไปคู่ลิเวอร์พูลเจอกับเลเวอร์คูเซ่นเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันในช่วงบรรยายสดครับสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าเพราะนี่คือคุยกันก่อนสวัสดีครับผม ฮาแลนด์ซัดเบิลไป